พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ กอไก่ พี่มีเงินสิบห้าบาท น้องมีเงินสิบบาท พี่และน้องมีเงินรวมกันเท่าไร สิบห้าบวกสิบเท่ากับวงกลม ขอไข่ มีปลาทองอยู่จำนวนหนึ่ง เมื่อนับรวมกับปลานิลที่มีอยู่สี่ตัว มีปลาทั้งหมดหกตัว รูปสี่เหลี่ยมบวกสี่เท่ากับหก คอควาย ดาวมีดอกไม้ห้าดอก แต่ต้องการดอกไม้ทั้งหมดเก้าดอก ดาวต้องเก็บดอกไม้เพิ่มอีกกี่ดอก เก้าลบห้าเท่ากับรูปสามเหลี่ยม หรือห้าบวกรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับเก้า วงกลมหรือรูปสี่เหลี่ยม หรือรูปสามเหลี่ยม หรือรูปสี่เหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนตัวไม่ทราบค่า หนึ่ง รูปนกสองตัว รวมกับรูปนกสามตัว เท่ากับรูปสามเหลี่ยม สอง วงกลม รวมกับรูปโลมาสี่ตัว เท่ากับรูปโลมาเจ็ดตัว สาม รูปดอกไม้สี่ดอก รวมกับรูปสี่เหลี่ยม เท่ากับรูปดอกไม้แปดดอก จากข้อหนึ่ง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่า สอง บวก สาม เท่ากับรูปสามเหลี่ยม จากข้อสอง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่า วงกลมบวกสี่ เท่ากับเจ็ด จากข้อสาม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่มีตัวไม่ทราบค่า สี่ บวกรูปสี่เหลี่ยม เท่ากับแปด ตัวไม่ทราบค่าอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ในประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนสามารถใช้สัญลักษณ์อื่นๆ เขียนแทนตัวไม่ทราบค่าได้ เช่น รูปนี้ หรือใช้เป็นตัวอักษรก็ได้นะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ส่วนรวมคือ สิบห้า ส่วนย่อยคือ เจ็ด และ แปด เจ็ด แปด และ สิบห้า เป็นจำนวน สาม จำนวน เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบได้ เจ็ด บวก แปด เท่ากับ สิบห้า สิบห้า ลบ เจ็ด เท่ากับ แปด สิบห้า ลบ แปด เท่ากับ เจ็ด ส่วนรวม สี่สิบ ส่วนย่อยคือ สิบ และ สามสิบ สิบ สามสิบ และ สี่สิบ เป็นจำนวน สาม จำนวน เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและการลบได้ สิบ บวก สามสิบ เท่ากับ สี่สิบ สี่สิบ ลบ สิบ เท่ากับ สามสิบ สี่สิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ สิบ จำนวนสามจำนวนมีความสัมพันธ์กันดังนี้ จำนวนที่เป็นส่วนย่อยจำนวนที่หนึ่ง บวกกับจำนวนที่เป็นส่วนย่อยจำนวนที่สอง เท่ากับจำนวนที่เป็นส่วนรวม จำนวนที่เป็นส่วนรวม ลบด้วยจำนวนที่เป็นส่วนย่อยจำนวนที่หนึ่ง เท่ากับจำนวนที่เป็นส่วนย่อยจำนวนที่สอง จำนวนที่เป็นส่วนรวม ลบด้วยจำนวนที่เป็นส่วนย่อยจำนวนที่สอง เท่ากับจำนวนที่เป็นส่วนย่อยจำนวนที่หนึ่ง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ปุ๋มต้องการซื้อขนมราคา สิบห้า บาท แต่มีเงินอยู่เพียง สิบ บาท ปุ๋มต้องหาเงินเพิ่มอีกกี่บาท กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินที่ปุ๋มต้องหาเพิ่ม ประโยคสัญลักษณ์ สิบ บวก รูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ สิบห้า การหาจำนวนแทนที่รูปสี่เหลี่ยม ปุ๋มใช้วิธีการนับต่อจาก สิบ เป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้า รูปสี่เหลี่ยมเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า ในที่นี้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินที่ต้องหาเพิ่ม คิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ รูปสี่เหลี่ยมหาได้จาก สิบห้า ลบ สิบ ได้เท่ากับ ห้า แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้า นั่นเอง